ออมสินจ๋า ออมสินจ๋า ออมสินจ๋าวันนี้เร็ววันนี้เร็วหาพ่อหน่อยเร็ว ออมสินจ๋า แม่ โอ้ยลำบากด้วย ดูแรงเอาไม่สนนะครับคุณแม่ดูแรงเอาอยู่ คุณลูกเลยต้องเล่นเอง นั่นไงล่ะ คือหัดเดินแบบนี้นะครับในออสเตรเลีย not recommend นะครับ not recommend นะครับ นั่นไงครับ เหมือนซานี่กับจีจ้าเลย ถ้าอยู่ด้วยกันนี่สงสัยจะอร่อยหมดแน่นอน แย่งกันแน่นอนเลยนะ ดูสเต็ปขาครับ ออมสินมาเนี่ยแล้ว มาแล้ว